ทางสหรัฐอเมริกาแบนเรื่องของการส่งออก H20 ของ Nvidia ครับในจีนนะครับ พวกแบบบาบาอะไรพวกนี้ฮะ เขาจะรับชิปตัวเนี้ย Hopper H20 แล้วอเมริกาห้ามนะครับ แล้วมีข่าวก็คือไปว่า Nvidia ครับเขาจะลดสเปคลงนะครับ จะเรียกว่ามันคือการ degrade ก็ได้ครับของ H20 อะครับ ให้มีประสิทธิภาพที่มัน แย่ลงเพื่อจะส่งออกไปให้ได้ครับ แต่ว่า ข่าวคือออกมาล่าสุดคือ CEO ของ Nvidia ครับบอกว่า Nvidia ครับกำลังประเมินว่าจะรับมือกับตลาดจีนอย่างไรหลังจากที่สหรัฐได้กำหนดข้อจำกัดในการจำหน่ายชิป Hopper H20 20 ในประเทศจีนนะครับเนี่ยครับเขาตอบว่าต่อไปนี้อีกตัวหนึ่งที่ไปก็คือจะไม่ใช่ Hopper ครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนชิป Hopper ได้อีกต่อไป
เกลียด เกลียด